จังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิเพิ่มขึ้น 5 องศาเซลเซียสนะครับเช้านี้อุณหภูมิบนยอดดอยสูงถึง 11 องศาเซลเซียสนะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวยังคงคึกคักครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวบนยอดดอยอินทนนท์ในจังหวัดเชียงใหม่ยังคึกคักครับแม้ว่าวันนี้อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับโดยเช้าวันนี้ที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิอยู่ที่ 11 องศาเซลเซียสครับสูงขึ้นจากเมื่อวานนี้ 5 องศาเซลเซียสนะครับส่วนที่กิ่วแม่ปานกิโลเมตรที่ 42 เช้านี้อุณหภูมิอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียส สูงขึ้น 5 องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันนะครับสภาพอากาศวันนี้ปิดครับแต่ว่านักท่องเที่ยวก็ขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวกันอย่างคึกคักนะครับแม้ว่าจะไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่าก็ต้องบอกว่าได้บันทึกภาพที่ระลึก เป็นภาพของทะเลหมอกอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนที่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์บริเวณกิโลเมตรที่ 30 อุณหภูมิอยู่ที่ 17 องศาเซลเซียสนะครับอากาศเย็นสบายแล้วก็ช่วงสายมีแดดจัดนะครับแต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะเป็นช่วงวันธรรมดาแต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวคึกคักทีเดียวโดยเมื่อวานนี้นะครับมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวจำนวน 2,953 คนนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็บอกว่าจะเดินทางไปเที่ยวต่อที่ดอยแม่อูคออำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อชมทุ่งดอกบัวตองที่กำลังบานด้วยครับ
ก็เป็นการเชื่อมโยง